นาคน้อยชูนิ้วให้เลขเด็ด สวัสดีค่ะ มาเฟีย ชาแนลค่ะ ช่องสำหรับคนชอบตัวเลขค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่ประชาชนต่างเดินทางกันไปกราบไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภค่ะสำหรับที่วังนาคินเกาะคำชะโนดนั่นเองค่ะ อยู่บ้านโนนเมืองหมู่ที่ 11 ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีค่ะ และล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ได้มีนักท่องเที่ยวที่เป็นผู้ที่มีความศรัทธาพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ และแม่ย่าศรีปทุมมาค่ะ เดินทางมากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่ากันอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ เพื่อขอพร ขอโชคขอลาภนะคะ ขอให้ชีวิตนะคะ เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ และบางส่วนนะคะก็ยังได้เดินทางกลับมาแก้บนค่ะ เนื่องจากสมหวังดังปรารถนาตามที่ตนเองได้ขอไว้นั่นเองค่ะ และที่นี่นะคะบริเวณที่ต้นมะเดื่อยักษ์ค่ะที่ชาวบ้านนะคะ เชื่อกันว่าเป็นขุมทรัพย์ของพ่อปู่แม่ย่าเลยค่ะ ได้เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นนะคะ เมื่อช่วงเช้าวันที่ 23 สิงหาคมค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยค่ะ เข้าไปดูแลความเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปกราบไหว้ในรอบแรกค่ะ ได้ไปเจอกับรอยน้ำนะคะ เป็นรอยยาวๆค่ะ ซึ่งบางคนนะก็คิดว่าเป็นรอยของพญานาคนะคะ ซึ่งก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ แต่ว่าดูจากรอยแล้วนะคะ ก็อาจจะดูคล้ายๆนะคะ ก็แล้วแต่บางคนจะมองอะนะคะ ซึ่งในวันเดียวกันนี้เองค่ะ ที่ลานบวงสรวงค่ะ หน้าเกาะคำชะโนดก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ เดินทางมาแก้บนค่ะ และบวงสรวงเปิดทรัพย์ค่ะ โดยมีนาคน้อยนะคะ มารำถวายพ่อปู่แม่ย่าค่ะ ซึ่งนักหาเลขค่ะต่างก็ตั้งใจที่จะดูท่ารำของนาคน้อยนะคะ โดยจะสังเกตที่มือค่ะ บางจังหวะนะคะก็จะชูมือเป็นตัวเลขค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ ตัวเลขที่นาคน้อยได้ชูนิ้วขึ้นมาบอกนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นเลข 33 ค่ะ 987 และ 542 ค่ะ ส่วนบางคนนะคะก็ไม่พลาดค่ะที่จะไปส่องตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ที่พ่อจ้ำนะคะทำพิธีไว้ในช่วงวันพระที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งบางคนนะคะเห็นว่าเป็นตัวเลข 3 ชัดเจนมากๆเลยนะคะ แต่บางคนค่ะก็เห็นเป็นเลข 75 ค่ะ ซึ่งก็แล้วแต่มุมมองนะคะสำหรับแอดมินนะคะ เลขที่เห็นได้ชัดเจนนะคะ ก็คือเลข 1 ค่ะ เลข 3 นะคะ เลข 5 ค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นเลข 2 มากกว่าเลข 7 นะคะ ถ้าในความคิดของแอดมินนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นเลข 0 อย่างไรก็ตามนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความคิดของแต่ละบุคคลเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามมาเฟียชาแนลค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ